มิถุนายนที่ผ่านมาสามารถสร้างค่าคอมได้ที่ 2,800 บาทต่อวันทำยังไงไปรับชมกันครับ ก็มีกับคิว Q Money mentor ครับ และผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยการทำนายหน้า TikTok จะเปลี่ยนออกไปครับ หลังจากที่ผมได้ไปเจอคลิปข้างต้นที่ผมให้ทุกคนได้ดูนะ ว่าตอนนี้ครับวงการการทำนายหน้า TikTok AI เข้ามาอย่างรุนแรงและมีคนสนใจเข้ามาจำนวนมากครับ วันนี้ครับก็เหมือนจะเป็นอาชีพใหม่สำหรับการทำ AI นายหน้า TikTok นั่นเอง หรือบางคนอาจจะเรียกว่านายหน้า Affiliate แต่นะครับเราไม่ได้ใช้ตัวเราเองแล้วในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเราไม่ได้ใช้เสียงเราแล้วในการพากย์และเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดสคริปต์เองครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างนะหลาย ๆ คนเพราะตัวผมเองเนี่ยทำ Affiliate อยู่นะครับปัจจุบันก็ยังทำ Affiliate กับทาง TikTok นะคือถามผมกันเข้ามาเยอะมากว่า ไม่มีสินค้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง การใช้ AI ทำนายหน้า TikTok ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสินค้าด้วยซ้ำครับ คุณก็สามารถที่จะลงแพลตฟอร์ม TikTok ได้ แล้วผมก็จะบอกตรงๆว่าทาง TikTok ก็สนับสนุนครับ เพราะว่าทาง TikTok นะครับในอนาคตจะมีฟีเจอร์นี้เกิดขึ้นมาอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วครับตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นต้นน้ำครับ เป็นต้นสายมาก่อนคนอื่นครับ ถ้าเกิดเราทำได้ก่อนก็ดูอย่างฟีดที่ผมขึ้นให้ดู 2 คลิปนี้ครับ โอ้โห คนดูเยอะแยะมากมาย และผมพูดตรงครับ คนดูเยอะขนาดนี้เนี่ยยอดขายก็เยอะมากๆอย่างแน่นอนไม่การเสียเวลาครับ ก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจของคิวนะครับ แฟนเพจ Q Money mentor แล้วก็ TikTok ครับใคร QQ ครับ ไปรับชมกันครับ โอเคครับแล้ว
ถ้าคุณเริ่มกินโปรไบโอติกเป็นเวลา 7 วัน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับกลิ่น
องค์ประกอบของคลิปแบบนี้นะครับ จะหลักๆเนี่ยเราจะใช้ AI ทั้งหมด 3 ตัวนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะเรามาเริ่มที่ตัวที่ 1 ครับ ตัวที่ 1 นั่นก็คือตัวของ Notebook LM นะครับ Notebook LM ตัวความสามารถของเขาก็คือการถอดสคริปต์หรือถอดบทพูดในคลิปอันนั้นออกมาเป็นตัวอักษรโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งพิมพ์เองนะครับผม ซึ่งองค์ประกอบที่2นะครับสำหรับการทำคลิป AI นายหน้านะครับ เรามีบทพูดนะครับสคริปต์นี่สำคัญมากๆนะครับ องค์ประกอบที่2นะครับ เราต้องมีภาพนะครับ หรือฉากแต่ละฉากในการเปลี่ยนอธิบายสรรพคุณของตัวสินค้านั้นอยู่ อย่างเช่นในต้นคลิปของเรานั่นเองนะครับ อ่ะเรามีสคริปต์มีภาพมีวิดีโอแล้วนะครับผมซึ่งตัวภาพนะครับและวิดีโอนะครับคิวจะใช้เป็นตัวของ Chat GPT นะครับ แล้วก็สเต็ปที่ 3 ครับ เมื่อคลิปวิดีโออย่างตัวอย่างข้างต้นครับ เรามีตัวสคริปต์แล้วนะครับที่ดีๆเลยนะครับผมจากการถอดของเข้ามานะฮะปรับแต่งนิดนึงนะครับผมแล้วเราก็เอาไปทำเป็นภาพโดย Chat GPT นะครับผมเราก็ยังขาดเสียงพากย์นั่นเองครับผมเสียงพากย์ซึ่งตรงเสียงพากย์ตรงนี้เนี่ยเราจะพูดเองก็ได้นะครับหรือจะใช้ตัวของ AI ในการพูดก็ได้ ถ้าเกิดเราพูดเองเนี่ยเราแน่นอนครับเราอาจจะเล่นคำเสียงเนี่ยได้ดีกว่า AI อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดขี้เกียจพากย์เองนะครับผมจะใช้ตัวที่ 3 นะครับนั่นก็คือตัวของ Google AI Studio นั่นเองนะครับผมซึ่งสเต็ปที่ 1 เลยนะครับเราก็เข้ามาที่ Notebook LM นะครับผมตัวเนี้ยความสามารถของเขาอย่างเช่นที่ผมบอกไปก็คือถอดสคริปต์ออกมาเนาะเราก็อัปโหลดลงไปได้เลยครับพออัปโหลดไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้เนาะโหลดไปปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งครับเนี่ยครับมันก็จะถอดนะครับเป็นบทพูดนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์เองเห็นไหมสคริปต์ของเราเนี่ยก็ได้มาอย่างรวดเร็วและเรียบร้อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครนะครับใช้เว็บไซต์ของ Kalodata นะครับผมKalodata เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า creator ร้านค้าเนี่ยไว้หมดแล้วนะครับ ข้อมูลระบบหลังบ้านเห็นทั้งหมดว่าใครยิง ad ไม่ยิง ad และขายได้เท่าไหร่ต่อเดือนเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ครับสินค้าที่ขายมาแรงอันดับหนึ่งก็เนี่ยคอลลาเจน liquid นะครับผมเห็นไหมนะครับขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะความพิเศษของเขานะครับผมเราสามารถกดคำว่าดาวน์โหลดสคริปต์ได้เห็นไหมเห็นไหม
คอลลาเจนนะครับให้ดูผิวหน้า
นี่ นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าเขาพูดว่าอะไรนั่นเองนะครับผม
ขึ้นอันนี้แบบไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยสักนิดเดียวนะทุกคน
เห็นไหม เราก็คัดลอกแล้วก็เอาไปวางไว้ในตัวของ ChatGPT ในการทำสคริปต์ต่อก็ได้
แน่น
นะครับสำหรับใครที่มี Kalodata แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับ สามารถใส่โค้ดตรงนี้นะครับ เพื่อรับส่วนลดนะครับ ในการเข้าใช้ Kalodata นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวอะไรที่ดีมากๆนะ แล้วเราก็มาดูได้ว่าเฮ้ยสินค้าตัวไหนตอนนี้กำลังมาแรงนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อมานะครับหลังจากที่เราได้สคริปต์แล้วนะครับผมเราก็จะทำการดัดแปลงนะครับผม แจกสูตรเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้โชคดีมากนะครับผมก็อย่าลืมแชร์นะครับ แชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่อยากสร้างรายได้แบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเราก็จะบอก ChatGPT ว่าช่วย อันนี้สูตรผมเลยนะครับ ช่วย ทำ สคริปต์ ใหม่ ให้ คล้าย อัน เดิม โดยที่ไม่มี คำ อื่น นอกจาก ใน นี้อ่ะเนื่องจากคลิปที่ผมเอามาต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคลิปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ ตรงนี้เนี่ยการที่เราทำคลิปผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับใครที่เคยทำแล้วเนาะส่วนที่ต้องระวังนั่นก็คือบางทีเนี่ย AI gen ออกมาแล้วนะครับอาจจะมีคำพูดที่อย.ไม่ให้ใช้นะครับถ้าเราตรวจสอบไม่ดีเนี่ยเราอาจจะเข้าตัวเราก็ได้ฉะนั้นแล้วผมก็จะ scope ให้ใช้คำพูดที่คลิปที่เขาโพสต์ไปแล้วเนี่ยเอาคำพูดในนี้เนี่ยมาบิดไปบิดมาบิดไปบิดมานะครับ จนเกิดเป็นสคริปต์ใหม่นะครับผมอ่ะผมก็ search ไปเลยเนี่ยเขาบอกแน่นอนครับสคริปต์ใหม่เขียนใหม่ทั้งหมดแต่ใช้คำพูดคำเดิมในข้อความของคุณและเรียงใหม่ให้ไหลลื่นอ่านง่ายน่าฟังขึ้นนั่นเอง อ่ะเห็นไหมครับใส่อีโมจิให้เรียบร้อยเลย นะครับเราก็ได้แล้วนะครับสำหรับสคริปต์เนาะจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ ChatGPT นะครับสั่งเลยนะครับผมว่าอ่ะคือคำสั่งนี้นะครับผมก็จะให้ ChatGPT นะครับสร้างมาแต่ละฉากนะครับผมแล้วพอเขาสร้างมาเป็นฉาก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 ใช่ไหมใครที่ได้ดูวิดีโอที่แล้วนะครับการทำนิทานก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็คือให้เขา gen มาเป็นฉากก่อนก็คือว่าฉากที่1ซีนที่ 1 เป็นแบบไหน 2 เป็นแบบไหน 3 เป็นแบบไหนและ 4 เป็นแบบไหนนะครับในการขายสินค้าตัวนี้ แล้วเราค่อยมาต่อรวมกันนะครับผมและที่ผมบอกเพิ่มเติมก็คือ prompt ที่เอาไปสั่งใน Sora ก็คือมันจะมี prompt นะครับถ้าเกิดเราเรียนรู้เรื่อง AI มาสักพักหนึ่งครับการสั่งเป็น prompt เนี่ยมันก็คือจะเอาไป ทำภาพหรือวิดีโอต่อนั่นเองนะครับผมอ่ะส่งไปได้เลย โอเคครับ เราก็จะได้มาทั้งหมด 6 ฉากนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เผื่อเราเอาไปสั่งในแอปอื่นๆนะครับผม ใครที่เคยใช้แอปสร้างวิดีโอตัวไหนก็สามารถใช้ได้เลยนะ แต่ผมใช้เป็น Sora นะครับของตัวของ ChatGPT นะ ซึ่ง Sora เนี่ยจะรับคำสั่ง prompt เป็นภาษาอังกฤษได้ดีกว่านะครับผมก็จะพิมพ์ว่าขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่ะนะครับผมจากนั้นนะครับเมื่อเราได้ prompt เรียบร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหม Sora prompt นะครับเราก็ทำการคัดลอกนะครับนี่ แล้วก็ไปวางในแอป Sora นั่นเองนะครับผมก็จะวางไปเลยแบบนี้นะครับ ซึ่ง Sora ก็จะสร้างได้ทั้ง Image นะครับวิดีโอก็ได้นะครับ แล้วก็ความละเอียดนะครับเป็น 720p นะครับผมต่อมาวินาทีนะครับผมตั้งได้แค่5เนาะสูงกว่านี้เนี่ยมันจะต้องจ่ายแพงกว่านี้นะครับผมแล้วก็วิดีโอผมจะ gen มาทีละ2นั่นเองนะครับผมก็ ส่วนอัตราส่วนนะครับถ้า1ต่อ1เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมสำหรับผู้หญิงก็จะรู้ดีเลยนะครับผมว่าจะเป็นรูปในการลงพวก IG แต่ถ้าเราเอาเป็นคลิปวิดีโอนะครับมันจะเป็นตัวของ9ต่อ16นั่นเองเป็นขนาดแนวตั้งนะครับขนาดมือถือของเรานั่นเองนะครับผมโอเคเราก็ทำการส่งไปได้เลยนะครับ รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็จะไปเริ่มทำวิดีโอนะครับเดี๋ยวพิวจะขึ้นให้ดูวิดีโอตัวอย่างคร่าวๆนะเวลา Sora ทำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับถือสินค้าได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมนะครับในส่วนการถือสินค้าเนี่ยต้องบอกกฎของ TikTok ก่อนนะครับผมว่าถ้าเกิดเรามีการขายสินค้าในวิดีโอนะครับผมคุณจะต้องมีรูปสินค้าขึ้นนะครับจำนวนวิเนี่ยถ้าคิวจำไม่ผิดนะครับสินค้าคุณต้องขึ้นขั้นต่ำประมาณ5วินะครับผมหรือประมาณอัตราส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย10ถึง 15% นะครับในคลิปวิดีโอถ้าเกิดคุณจะต้องใช้เป็นการ tie-in เข้านั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นกฎนะเป็นกฎนะครับผมซึ่งคิวจำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่นะครับผมแต่ต้องมีนะครับผมเห็นไหมดร.พงษ์เดลี่ มาแล้วนะครับผมเป็นผู้หญิงนะครับ นะครับผม จากนั้นนะครับผมเราไปทำอะไรต่อนะครับจากนั้นเราไปทำอะไรต่อครับหลังจากที่เราได้ภาพแล้วนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดลงมาครับเลือกเอานะครับผม ดาวน์โหลดเห็นไหม มันติดลายน้ำอ่ะทุกคนว่าง่ายๆเนาะแล้วในขั้นตอนเมื่อกี้ล่ะทำยังไงต่อคิวก็หลังจากที่พี่คัดลอกซีนที่1แล้วนะครับพี่ก็คัดลอกซีนที่2ต่อทำแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนเราได้ซีนจนครบนะครับผ่าน Sora นี่เองก็วางนะครับซีนที่2 3 4 5 6 7 8นะครับผมโอเคต่อมาครับหลังจากที่เราได้ซีนครบทั้งหมดนะครับเราก็ใช้ตัวของ Google AI Studio ตัวเนี้ยความสามารถของเขาก็คือเขาจะสามารถที่จะพูดแทนเราได้นะครับแล้วเสียงภาษาไทยนะครับเราสามารถเร่งให้มันมี inner มากขึ้นได้นะครับผมผมชอบมากๆนะผมก็มานั่งเล่นอยู่นะ แล้วยังไม่พอนะครับตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะคุยกัน 2 คนได้นะครับสำหรับใครที่เคยดูพอดแคสต์ AI เนี่ยโอ้โหคุยกัน 2 คนได้ค่อนข้างเนียนแล้วนะผมว่าเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นภาษาอังกฤษเนี่ยผมว่าเขาพูดได้เนียนมากแล้วนะครับแต่ภาษาไทยเนี่ยมันจะมีจังหวะที่แบบหยุดไปบ้างสำหรับตัวเสียงที่เลือกเนี่ยเราก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะผมก็ทุกเสียงที่ให้เลือกตรงนี้สามารถพูดภาษาไทยได้นะครับผมอ่ะเราก็วางไปเลยนะครับว่าสคริปต์ที่เราได้มาเนาะก็กลับไปใน Chat GPT นะครับใน Chat GPT ก็นี่นะครับผมก็คัดลอกสคริปต์มาเลยนะครับคัดลอก จากนั้นนะครับก็เอาไปวางไว้ใน Google Text Studio นะปึ๊บถ้าเกิดเข้ามาครั้งแรกนะครับ ทุกคนจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะก็กด Speech Generation นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Single นะครับผม จากนั้นเราก็เลือกวางที่ Text ไปได้เลยเห็นไหมนะครับผม เราก็เลือกเสียงที่เราชื่นที่เราชอบที่เราใช่นะครับ ก็เลือกเลือกไปนะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับเราก็กด Run ได้เลย รอสักครู่หนึ่งครับ โอเคนะครับผมเราก็ได้เสียงมาแล้วเนาะเราก็กด 3 จุดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงมานะครับผมนี่ก็จะได้เสียงมาแล้วนะครับ จากนั้นครับ step ที่ 4 นะครับ เราจะใช้เป็นตัวของ CapCut นะครับผม CapCut เนี่ยผมเชื่อว่ามันดาวน์โหลดฟรีไงแล้วก็ทุกคนน่าจะเคยลองใช้เพราะมันอยู่ในมือถือนะครับผมทุกขั้นตอนที่คิวทำให้ดูเนี่ยในมือถือทำได้หมดเลยนะครับที่เรามาใช้ CapCut นะครับคนเข้าถึงง่ายแล้วก็ใช้กันเยอะนะครับผมเราก็กด create project ไปได้เลยนะครับแล้วก็กด import นะครับ ซึ่งผมว่ามองว่าคนที่ตัดต่อไม่เป็นก็ทำได้นะพอเรา import เราก็ import อะไรบ้าง อันนี้คือไฟล์เสียงใช่ไหมนะครับ อันนี้คือไฟล์ภาพของเรานะครับเราก็ปึ๊บนะเลือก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 แบบนี้ก็ได้คลุมดำไปแล้วก็กด Open เห็นไหมปึ๊บนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาเสียงมาวางไว้ก่อน นี่นะครับ วางไว้แบบนี้ วางไว้แบบนี้ ที่มันมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราคลุมดำมาไงมันก็เลยมาพร้อมกันครับ จริงๆแล้วเราสามารถใส่ทีละอันได้ครับ เนี่ยปึ้งปึ้งปึ้งนี่ครับแค่สั้นๆปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับแล้วเราลองเล่นดู
ถ้าคุณเริ่มกินดรพงเด
เดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนได้ยินเสียงตัวของเนื้อหาเพิ่มเติมด้วยดีกว่านะฮะ
ลี่โอเมก้า 3 วันละ 1 แคปซูล ติดต่อกัน 14 วัน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณ วันที่ 1 ถึง 2 น้ำมันปลาจะเริ่มดูดซึมเข้า
เห็นไหมนะครับ ก็ได้คลิปที่สวยงาม แล้วก็เรียงฉากไปเรื่อยๆจนครบคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับใครที่กังวลเรื่องมองเห็นกันไหมนะครับ อาจจะตัวเล็กนิดนึงเนาะ มันจะมีลายน้ำเนาะของตัว ChatGPT อยู่เราก็ขยายแบบนี้ก็ได้ครับ มันก็จะไม่เห็นแล้วนั่นเองครับ คลิปของเรามาก็จะไม่มีลายน้ำแล้ว เพิ่มเติมครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวของคำพูดนะครับ ถ้าตัวตามต้นคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะมีการเขียนเทคนะครับ การเขียนเทคให้นั่นเองครับผม ตัวของ Chat ตัวของ CapCut เนี่ยมันจะมีฝั่งของ Text นะครับเนี่ยเครื่องมือ Text นะครับแล้วเรียกว่า Auto Caption นะครับผมซึ่งเราก็สามารถกด Generate ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้แบบ Pro แบบ Pro ก็คือแบบเสียรายเดือนเดือนละ ถ้าเกิดซื้อเป็น buy รายเดือนเนี่ยน่าจะเดือนละประมาณ 300 ครับแต่คิวซื้อเป็นรายปี เดือนละ1,800แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันอันนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องใช้เราก็ต้องมาพิมพ์ทีละตัวนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครแบบซื้อแบบตัว Pro มันก็จะง่ายหน่อยนะ มันก็จะมาเป็นคำละเป็น keyword ยาวๆละใหญ่ๆละเนี่ย นะครับ สามารถแบ่งได้เนี่ยแบ่งได้ ตัวอาจจะเล็กนิดนึงนะครับผมนี่เห็นไหมแบ่งได้แบ่งเป็นประโยคได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ปึ๊บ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 นะครับผมมันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ปรับเทคนิดหน่อยนะครับผมใส่ตัวหนาเพิ่มไซส์หน่อยเนี่ย อ่ะ มองง่ายขึ้นแหละประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมขึ้นผลงานที่สำเร็จแล้วนะครับ ให้กับทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ
ต่อกัน 14 วัน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณ
ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ปัญหาหลักๆก็คือมันไม่ได้ฟรีทั้งระบบครับผม แล้วก็ปัญหาส่วนใหญ่ที่หลายๆคนเจอนะครับ แล้วก็มาลองทำสายนี้แบบเริ่มต้นนะครับ ไม่มีความรู้นะครับ ก็คือเรา gen ตัวนางแบบออกมาครับ นางแบบก็ไม่ตรงกันสักฉาก รวมไปถึงครับสินค้าที่ถือเนี่ยกับสินค้าที่เราให้ไปเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับผม การที่เราลงสินค้าที่ไม่เหมือนกันกับในที่เราแนบตะกร้าเนี่ยผิดกฎ TikTok อีกนะครับผม และยังไม่รู้จักกฎของ TikTok เกี่ยวกับด้าน AI เนี่ยก็เป็นอันตรายกับช่องทำให้เราอาจจะตะกร้าปลิวก็ได้นั่นเองนะครับผมคิวก็ได้เห็นปัญหาของทั้งหมดนะครับในการที่ไปลงตลาดนี้มานะครับคิวก็เลยได้เปิดคอร์สตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าคอร์สนายหน้า TikTok AI ครับผมก็จะสอนทุกคนนะครับเกี่ยวกันกับนายหน้า TikTok AI ทั้งหมดตรงนี้ครับเป็นทีละขั้นทีละตอนและยังไม่พอนะครับจะมีขั้นตอนที่แบบฟรีทั้งหมดสำหรับใครที่แบบเริ่มต้นอยากทำนะครับแต่ต้นทุนไม่เยอะนะครับผมก็สอนตั้งแต่ระบบ loop ฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมและผมก็จะได้แจกเทคนิค1เทคนิคครับนี่คือยอดเดือนที่ผ่านมาครับสำหรับการทำนายหน้า TikTok ของคิวนะครับยอดเดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 199,000 บาทกับการทำนายหน้า TikTok Affiliate โดยการใช้เครื่องมือร่วมกันกับตัวของ AI นั่นเองนะครับผมเทคนิคทั้งหมดนั้นครับคิวก็ได้สอนไว้อยู่ในคอร์สนี้แหละครับซึ่งตัวคอร์สนี้ครับสามารถเรียนวนเรียนซ้ำได้ตลอดชีพครับผมแล้วก็มีกลุ่มไลน์นะครับกลุ่ม Facebook ให้ปรึกษาครับซึ่งราคาคอร์สนี้นะครับอยู่ที่ราคา 5,990 บาทครับพิเศษครับสำหรับชาว YouTube นะครับ20 ท่านแรกเท่านั้นนะครับเหลือแค่เพียง 3,490 ก็เอาคอร์สตัวนี้ไปเรียนได้เลยครับผมยังไม่พอครับในคอร์สเนี่ยยังมีเทคนิคต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใช้คลิปต่างชาตินะครับที่คิวเอาไปทำก็ประสบความสำเร็จแบบ ไม่น่าเชื่อว่าการใช้เทคนิคแค่นี้นะครับก็สามารถทำให้ช่องเราโตแล้วก็คอนเทนต์ไม่ตันได้นะครับและยังมีเทคนิคอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคสายเทาที่เราพูดใน YouTube ไม่ได้ผมบอกตรงว่า YouTube ปรับกฎมาใหม่เนี่ยบางคำเนี่ยทำให้ผม พูดไม่ได้ครับ แล้วก็อาจจะทำให้ช่องผมปลิวได้ เราจะไปแจกเคล็ดลับสายเทาทั้งหมดนะครับ ที่เรามีนะครับอยู่ในนั้นมันจะคุยง่ายกว่าครับผมสำหรับใครที่สนใจคอร์สนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับ แล้วทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ จะเป็นลิงก์ Line แอดกดเข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า TT01 นะครับ รับรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยครับผม ซึ่งในตัวคอร์สเนี่ยคิวก็วางแผนไว้ในอนาคตนะครับ ว่าจะร่วมกันกับตัวของ N8N Workflow Automation ที่เราสามารถตั้งเวลาแล้วแม่งผลิตคลิปออกมาให้เราแบบเยอะๆได้เลย ตรงนี้เนี่ยคิวจะเพิ่มอัปเดตไปในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ก็สำหรับใครสนใจคอร์สนี้ก็ตามที่คิวบอกไว้ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม